โรงเรียนมัธยมสาธุการวิทยา ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่าน เข้าสู่การประชุมผู้ปกครองในปีการศึกษา 2567 ค่ะ ทางโรงเรียนของเรานะคะ ก็จะขอแนะนำครูและบุคลากรในโรงเรียน ซึ่งมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ นางสาวการดาเจริญเนือง ผู้รับใบอนุญาตสถานศึกษา ดรชโนไทยเจริญเนือง ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางชลาลัยวิจารณ์พล รองผู้อำนวยการสถานศึกษา และหัวหน้าฝ่ายบริหารงานแต่ละฝ่ายนะคะ ได้แก่ นางสาวพริมาภา เพชรรัตน์ หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ นางสาวจินดารัตน์ ฉัตรสอน หัวหน้าฝ่ายวิชาการประถมศึกษา นายเมืองแมนโมกบุรุษ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางสาวยุพาวดีแข็งแรง หัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียน นางสาวกนกวรรณอยู่เอียง หัวหน้าฝ่ายวิชาการอนุบาล รายชื่อครูในระดับชั้นอนุบาลนะคะ ระดับชั้นอนุบาล1/1 ครูประจำชั้น ครูพิจิตตาแก้วเกิด ครูพี่เลี้ยง ครูคณิษฐาคำพิมพ์ ระดับชั้นอนุบาล1/2คุณครูประจำชั้น ครูสุนิสาเดชเพชร ครูพี่เลี้ยง ครูสุดารัตน์เงินแท่น ระดับชั้นอนุบาล2/1 ครูประจำชั้น ครูสุกฤตาแก้วอ่วม ครูพี่เลี้ยง ครูสุดารัตน์เชื้อประดิษฐ์ ระดับชั้นอนุบาล2/2นะคะ ครูประจำชั้น ครูจิดาภาหวานพืช ครูพี่เลี้ยง ครูอลิสาเจริญพร ระดับชั้นอนุบาล3/1 ครูประจำชั้น ครูกนกวรรณอยู่เอียง ครูพี่เลี้ยง ครูมนนภาบัวเจริญ ระดับชั้นอนุบาล3/2 ครูประจำชั้น ครูชาลิสาคงมาก ครูพี่เลี้ยง ครูอังสนามากหลาย ระดับชั้นอนุบาล3/3 ครูประจำชั้น ครูดารินภักดีเจริญ ครูพี่เลี้ยง ครูกนกพรสมหนองหานค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นรายชื่อคุณครูในระดับประถมศึกษาค่ะ คุณครูในระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่1/1 ครูนัทยาแสงอัคคี ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่1/2 ครูพัทยายิ้มขำ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่1/3 ครูสิรินภาสุนทรวัฒนกุล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่2/1 ครูณมนฉัตร วุฒิมนัสปีดา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่2/2 ครูวงรัตน์ ครูเจริญไพศาล ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่2/3 ครูมาริสาปัญญาธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่3/1 ครูปรานอม นาคทอง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่3/2 ครูสุนิสาใหญ่ท้วม ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่3/3 ครูจินตนาเกตมา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่4/1 ครูเมืองแมน โมกบุรุษ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่4/2 ครูอภิญญาแก้วเก่า ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่4/3 ครูธนาพรเนียมรอด ระดับประถมศึกษาปีที่ 5 ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่5/1 ครูยุพาวดีแข็งแรง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่5/2 ครูเลิศมณีตั้งธรรม ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่5/3 ครูชลาลัยวิจารพล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่6/1 ครูพงษ์นรินทร์อภิรมย์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่6/2 ครูวราพรบุญสุนทร ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่6/3 ครูจินดารัตน์ฉัตรสอน ครูพิเศษของระดับชั้นประถมศึกษานะคะ ได้แก่ ครูปรัชญาลบถม ครูผู้สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ครูธีรวัฒน์สินอัครพัฒน์ ครูผู้สอนวิชาดนตรี ครูพิสิทธิ์ชื่นกลิ่น ครูผู้สอนวิชาวิทยาการคำนวณ ครูจริยาเกตแก้ว ครูผู้สอนวิชาศิลปะ ครูสิริยากรเกิดทิน ครูผู้สอนวิชาวิทยาศาสตร์ ครูจีรวรรณหมื่นหาน ครูผู้สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ครูนิโลบลเจริญเนือง ครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษาและประวัติศาสตร์ ครูเบญจรัตน์สายละเอียด ครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ ครูกัญญาพัฒน์วัชระ ครูผู้สอนวิชานาฏศิลป์ ครูณัฐธิดาแก้วหนองยาง ครูผู้สอนวิชาการงานอาชีพ และครูสุจิการอินมี ครูผู้สอนวิชาภาษาต่างประเทศ บุคลากรทางการศึกษา นางวีนัสพันบัว ครูบรรณารักษ์ นางสาวพรวิไลมัชวงศ์ บุคลากรงานธุรการ นางสาวสุภานีวงเอก บุคลากรงานบัญชี ต่อไปนะคะ ทางโรงเรียนจะขอชี้แจง ค่าเล่าเรียนประจำปีการศึกษา 2567 ของระดับชั้นอนุบาล และระดับชั้นประถมศึกษา เงินอุดหนุน และค่าประกันอุบัติเหตุค่ะ ค่าเล่าเรียนระดับชั้นอนุบาล 1 นะคะ ประกอบด้วยค่าธรรมเนียมการศึกษา 2,750 บาท ค่าจัดการโภชนาการ 3,000 บาท ค่าเอกสารประกอบการเรียน 300 บาท ค่าครูต่างชาติสอนภาษาอังกฤษ 700 บาท รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน 6,750 บาทค่ะ ค่าเล่าเรียนระดับชั้นอนุบาล 2 นะคะ ประกอบด้วย ค่าธรรมเนียมการศึกษา 2,750 บาท ค่าจัดการโภชนาการ 3,000 บาท ค่าเอกสารประกอบการเรียน 300 บาท ค่าครูต่างชาติสอนภาษาอังกฤษ 700 บาท ค่าห้องเรียนปรับอากาศ 300 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 7,050 บาทค่ะ ค่าเล่าเรียนระดับชั้นอนุบาล 3 นะคะ ประกอบด้วย ค่าธรรมเนียมการศึกษา 2,750 บาท ค่าจัดการโภชนาการ 3,000 บาท ค่าเอกสารประกอบการเรียน 300 บาท ค่าครูต่างชาติสอนภาษาอังกฤษ 700 บาท ค่าห้องเรียนปรับอากาศ 300 บาท และค่าเรียนคอมพิวเตอร์ 400 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 7,450 บาทค่ะ ต่อไปเป็นค่าเล่าเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 นะคะ ประกอบด้วย ค่าธรรมเนียมการศึกษา 2,670 บาท ค่าเอกสารประกอบการเรียน 400 บาท ค่าจ้างครูต่างชาติสอนภาษาอังกฤษ 700 บาท ค่าเรียนคอมพิวเตอร์ 500 บาท ค่าห้องเรียนปรับอากาศ 900 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 5,170 บาทค่ะ เงินอุดหนุนประจำปีการศึกษา 2567 นะคะ ผู้ปกครองจะได้รับเงินอุดหนุนในด้านค่าหนังสือเรียน ค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าเครื่องแบบนักเรียน และค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ โดยแบ่งออกเป็นเงินอุดหนุนในค่าหนังสือเรียนนะคะ ในระดับชั้นอนุบาลจะได้รับคนละ 200 บาทต่อปี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้รับคนละ 656 บาทต่อปี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ได้รับคนละ 650 บาทต่อปี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ได้รับคนละ 653 บาทต่อปี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ได้รับคนละ 707 บาทต่อปี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้รับคนละ 846 บาทต่อปี และในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ได้รับคนละ 859 บาทต่อปีค่ะ เงินอุดหนุนค่าอุปกรณ์การเรียน รายการที่สามารถเบิกได้นะคะ ได้แก่อุปกรณ์การเรียน เช่น สีเทียน สีน้ำ ดินน้ำมันไร้สารพิษ กรรไกรสำหรับเด็กปฐมวัย กระดาษสมุด ใบงาน ดินสอ ปากกา ยางลบ ไม้บรรทัด และเครื่องมือเลขาคณิตนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็นระดับชั้นอนุบาลนะคะ ได้รับคนละ 145 บาทต่อภาคเรียน และระดับชั้นประถมศึกษาได้รับคนละ 220 บาทต่อภาคเรียนค่ะ ในส่วนของเงินอุดหนุนค่าเครื่องแบบนักเรียนนะคะ รายการที่เบิกได้ ได้แก่ เสื้อนักเรียน กางเกงนักเรียน กระโปรงนักเรียน รองเท้า ถุงเท้า เข็มขัด ชุดยุวกาชาด ชุดลูกเสือ และชุดพละนะคะ โดยค่าเครื่องแบบนักเรียน ระดับชั้นอนุบาลจะได้รับคนละ 325 บาทต่อปี และระดับชั้นประถมศึกษานะคะ ได้รับคนละ 400 บาทต่อปีค่ะ เงินอุดหนุนของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะ โดยทางสถานศึกษาจะจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้กับนักเรียน โดยครอบคลุมถึงกิจกรรมวิชาการ กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดผู้บำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมทัศนศึกษา และกิจกรรมการบริการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ ในระดับชั้นอนุบาลนะคะ จะได้รับคนละ 232 บาทต่อภาคเรียน และระดับชั้นประถมศึกษาค่ะ จะได้รับคนละ 259 บาทต่อภาคเรียนค่ะ การประกันอุบัติเหตุที่ทางโรงเรียนได้จัดทำให้กับนักเรียนนะคะ ระยะเวลาประกันภัย เริ่มต้นวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 เวลา 16 นาฬิกา 30 นาที และสิ้นสุดในวันที่ 15 พฤษภาคม 2568 เวลา 24 นาฬิกาค่ะ โดยมีอัตราการจ่ายเบี้ยประกันภัยนะคะ คนละ 300 บาทต่อปีค่ะ ในส่วนของสถานที่เข้ารักษาพยาบาลนะคะ สามารถเข้ารักษาได้ใน 1. โรงพยาบาลรัฐบาล 2. โรงพยาบาลเอกชน 3. คลินิก และ 4. สถานีกาชาดเฉลิมพระเกียรติ หรืออนามัยค่ะ ในส่วนของค่ารักษาพยาบาลนะคะ นักเรียนสามารถเบิกค่ารักษาพยาบาลต่ออุบัติเหตุแต่ละครั้งได้จำนวนเงิน 10,000 บาทนะคะ โดยเอกสารที่ใช้แนบในการเบิกคือ 1. ใบรับรองแพทย์ฉบับจริง และ 2. ใบเสร็จรับเงินฉบับจริงค่ะ
การรับส่งนักเรียน ผู้ปกครองควรใช้ประตูด้านหลังในการส่งนักเรียนช่วงเช้า หลีกเลี่ยงการใช้ประตูด้านหน้าในการส่งนักเรียน ในกรณีจำเป็นทางโรงเรียนแนะนำให้ใช้จุดยูเทิร์นหน้าร้านหมูวันนา ไม่จูงนักเรียนพาข้ามถนนเพื่อความปลอดภัย ส่งนักเรียนที่ประตูเท่านั้น ไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองเข้ามาส่งด้านในโรงเรียน การขอพบนักเรียน ผู้ปกครองใช้ประตูด้านหน้า ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดต่อห้องอำนวยการเพื่อขอพบนักเรียน ไม่อนุญาตให้ผู้ปกครองขึ้นบนอาคาร การรับนักเรียนช่วงเลิกเรียน ผู้ปกครองควรนัดรับนักเรียนดังนี้ นัดนักเรียนให้รอที่กลางสนามผู้ปกครองใช้ประตูด้านหน้า นัดรับนักเรียนที่โรงอาหารใช้ประตูด้านหลัง กรณีไม่พบนักเรียนแจ้งครูเวรเพื่อประชาสัมพันธ์หานักเรียน ผลการแข่งขันทักษวิชาการและประกวดสิ่งประดิษฐ์นักเรียนโรงเรียนเอกชนครั้งที่ 8 ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับจังหวัด และระดับชาติ ภาคกลาง ผลการแข่งขันทักษวิชาการและประกวดระดับจังหวัด ระดับทองอันดับ1ได้ 5 รางวัล ระดับทองอันดับ2ได้ 3 รางวัล ระดับทองได้ 5 รางวัล ระดับเงินได้ 6 รางวัล ระดับทองแดงได้ 3 รางวัล และการเข้าร่วมได้ 5 รางวัล ผลการแข่งขันทักษวิชาการระดับชาติ ระดับทองได้ 4 รางวัล และระดับเงินได้ 2 รางวัล ผลการสอบโอเน็ตชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กราฟแท่งเปรียบเทียบคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียนสังกัดจังหวัดและประเทศ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนมัธยมสาธุการวิทยา ผลดังนี้ ภาษาไทยระดับโรงเรียน 60.79 ระดับสังกัด 59.73 ระดับจังหวัด 60.47 และระดับประเทศ 57.3 ภาษาอังกฤษ ระดับโรงเรียน 39.22 ระดับสังกัด 46.31 ระดับจังหวัด 38.67 และระดับประเทศ 37.32 คณิตศาสตร์ ระดับโรงเรียน 37.36 ระดับสังกัด 33.34 ระดับจังหวัด 32.36 และระดับประเทศ 29.96 วิทยาศาสตร์ ระดับโรงเรียน 43.50 ระดับสังกัด 43.64 ระดับจังหวัด 43.50 และระดับประเทศ 40.75 กราฟแท่งเปรียบเทียบคะแนนเฉลี่ยการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2565 กับ 2566 มีผลดังนี้ภาษาไทย ปีการศึกษา 2565 ได้ 57.19 ปีการศึกษา 2566 ได้ 60.79 ภาษาอังกฤษ ปีการศึกษา 2565 ได้ 41.00 ปีการศึกษา 2566 ได้ 39.22 คณิตศาสตร์ ปีการศึกษา 2565 ได้ 30.70 ปีการศึกษา 2566 ได้ 37.36 วิทยาศาสตร์ ปีการศึกษา 2565 ได้ 41.00 ปีการศึกษา 2566 ได้ 43.50 และนักเรียนที่ได้คะแนนสูงสุดในแต่ละวิชาของการสอบโอเน็ตประจำปีการศึกษา 2566 ผลสอบ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กราฟแท่งเปรียบเทียบคะแนนเฉลี่ยร้อยละของ ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ปีการศึกษา 2565 กับ 2566 ผลสอบ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กราฟแท่งเปรียบเทียบคะแนนเฉลี่ยร้อยละของผลการประเมิน ความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ปีการศึกษา 2565 กับ 2566 กิจกรรมนักเรียน ลูกเสือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5-6 ทำกิจกรรมวางพวงมาลา และถวายราชสดุดี ณ สนามโรงเรียนมัธยมสาธุการวิทยาปีการศึกษา 2566
พิธีกรกล่าวพระราชประวัติ
และพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร คณะครูและนักเรียนชั้นอนุบาล 3 และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ร่วมเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชา กิจกรรมเดอะสตาร์สาธุการ เช่น การประกวดร้องเพลงประเภทเพลงไทยสากล และการประกวดร้องเพลงประเภทเพลงไทยลูกทุ่ง นักเรียนเล่นเกม การจับของขวัญของนักเรียน หรือติดตามกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook โรงเรียนมัธยมสาธุการวิทยา หรือ YouTube @มัธยมสาธุการวิทยา หรือเว็บไซต์ www.sathukan.ac.th และเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 032511165